รุ่นพี่คนญี่ปุ่นก็ถามฉันว่า นี่เธออาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นมาก็หลายปีแล้วเนี่ย เธอดูรายการทีวีหรือดูข่าวช่องทางต่างๆของญี่ปุ่นบ้างไหม ก็ตอบรุ่นพี่ไปว่าดูปกตินะคะ ก็ดูปกติเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ดูทุกวัน ฮีรุ่นพี่ก็เลยบอกว่าดีเนาะ แต่ผมอะไม่ดูเลย ที่บ้านผมเนี่ยไม่มีทีวีด้วยซ้ำ เอ้า ก็เลยงงว่า ไม่ดูทีวีแล้วดูอะไรเหรอ โทรศัพท์ไง มีโทรศัพท์กันไว้ทำไม <laughs> ฉันก็เลยนึกขึ้นได้ว่าไม่ต้องดูทีวีก็ได้นี่หว่า ข่าวสารก็ติดตามในเน็ตก็ได้นะ มือถือก็มีเนาะ คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ดูทีวีกันแล้วเหรอ <laughs> หรือมีแค่บ้านกูที่ดูอยู่ จริงนะ ฉันบอกรุ่นพี่ไปว่าฉันดูทีวีอยู่เนี่ย ผัวฉันก็ดูเนี่ย รุ่นพี่ก็ขำนะเธอ บักอร่อยชอบดูถ่ายทอดสดเบสบอลอย่างเงี้ย ส่วนดิฉันนั้นดูรายการอาหารค่ะ ซัมปุนคุกกิ้งเธอ แล้วรุ่นพี่ก็เลยบอกว่า ทำงานก็ทำเกี่ยวกับอาหารแล้ว ยังจะไปดูรายการอาหารอีก ได้ข่าวว่างานอดิเรกเธอก็ทำอาหารไม่ใช่เหรอ อยู่บ้านก็ทำคงทำเค้กนี่ ก็ใช่ไงเธอ <laughs> ผิดตรงไหนอะ ความชอบคุณนะ พูดถึงเรื่องคนญี่ปุ่นเริ่มไม่ดูทีวีเนี่ย มันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ไม่ใช่อะไร ฉันเห็นเขาโสเล่กันในที่ทำงานเธอ เขาดูแต่โทรศัพท์ว่าซั่น